Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
รักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรกที่จบไปสอนให้ใจได้เติบโต
สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast เป็นยังไงกันบ้างคะกับ episode ที่ 22 ครั้งแรกของความรักจากใกล้ชิดสู่ความห่างไกล ความรักครั้งแรกที่เริ่มจากมิตรภาพในการเข้าค่าย และวันนี้เราสองคนมากับ episode ที่ 23 กับชื่อตอนว่า รักเรายังไม่จบ เธอไปคบกับคนใหม่ ในพอดแคสต์รักครั้งแรก My First Love Story กับพวกเรา เนยเกศนภาศรีชัย และ
เหนือ ปินสิริชัยรัตน์จะรับหน้าที่เป็นผู้ส่งต่อเรื่องราวความรักครั้งแรก เพราะเราเชื่อว่ารักแรกมักจะซ่อนบทเรียนอะไรให้เรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะจบลงด้วยรอยยิ้มหรือน้ำตา ในท้ายที่สุดแล้ว รักแรกที่จบไปจะสอนให้ใจได้เติบโต และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารับฟังเรื่องราวรักใสๆของวัยเรียน ที่เต็มไปด้วยความน่ารักสดใส ความเศร้า และทิ้งบทเรียนอะไรที่สำคัญเอาไว้ในความทรงจำค่ะ
วันนี้เราอยากพาทุกคนย้อนเวลากลับไปช่วงวัยรุ่น เราจะมาเล่ากันในธีมที่น่าจะใกล้ตัวผู้ฟังหลายคนเลย กับธีมที่มีชื่อว่า รักครั้งแรกของชาว Gen Y Gen Y เนี่ยจะเป็นคนที่มีอายุอยู่ในช่วง 29-44 ปีค่ะ ตอนนี้ก็คงจะนับเป็นคนช่วงวัยทำงาน หรือบางครั้งก็เรียกว่า First Jobber ประมาณนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ความรักครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนกับหนังเรื่องนึงเลยนะคะ มีทั้งความตื่นเต้น อบอุ่นหัวใจ และบางทีก็มีดราม่าที่ทำให้เราเองนั้นจำไปตลอดชีวิตค่ะ ในวันนี้เรามีเรื่องราวจากวัยรุ่น Gen Y ท่านหนึ่ง ที่มาแบ่งปันประสบการณ์รักครั้งแรกเมื่อตอนสมัยเรียน บอกเลยว่าเรื่องนี้มีทั้งความน่าประทับใจ และบทเรียนดีๆที่น่าฟังมากๆเลยค่ะ ในวันนี้เรามีเรื่องราวจากวัยรุ่น Gen Y ท่านหนึ่งที่มาแบ่งปันประสบการณ์ความรักครั้งแรกเมื่อตอนสมัยเรียน บอกเลยว่าเรื่องนี้มีทั้งความน่าประทับใจและบทเรียนดีๆที่น่าฟังมากๆเลยค่ะ กับเรื่องราวรักครั้งแรกที่ย้อนกลับไปในยุคที่การส่ง SMS ยังต้องคิดค่าใช้จ่าย ส่งข้อความทีละ3บาทค่ะ
เจ้าของเรื่องชื่อคุณมิ้นค่ะ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนที่คุณมิ้นเรียนอยู่ชั้นม.5 ในโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดแห่งหนึ่ง ค่อนข้างเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ ในวันนั้นเธอกำลังจะไปดูหนังกับรุ่นพี่ม.6 ที่มาแอบชอบพอเธออยู่ แต่เจ้าตัวไม่ได้รู้สึกชอบรุ่นพี่คนนั้นเลยค่ะ ที่น่าสนใจคือ ขณะที่เดินผ่านหน้าโรงเรียนที่กำลังจะไปดูหนังกันกับรุ่นพี่ จู่ๆเธอก็เห็นเพื่อนของรุ่นพี่ที่ชอบเธอเนี่ยกำลังจอดรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะมาทักทายกัน และในตอนนั้นเองก็พูดในใจว่า เอ๊ะ คนนี้น่ารักจัง ใช่ค่ะ วินาทีนั้นบอกได้เลยว่าคุณมิ้นกำลังตกหลุมรักไปเต็มเปาเลยล่ะ
นี่แหละนี่แหละ โมเมนต์แบบ Love at First Sight ที่เราเจอในหนังรักบ่อยๆ ถ้าเป็นซีนหนังก็คงมีภาพ close up คุณมิ้นแล้วปล่อยภาพไหลช้าๆไปหยุดที่หน้าพี่คนนั้น แต่คราวนี้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณมิ้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วความน่ารักก็คือ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเห็นกันผ่านไปผ่านมาบ่อยขึ้น จนวันหนึ่งค่ะ เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ได้ขอเบอร์จากรุ่นพี่อีกคนที่ชอบเธอมาได้ยังไงไม่รู้ แล้วเขาก็เริ่มปฏิบัติการจีบคุณมิ้นแบบเต็มตัวเลยล่ะค่ะ
แล้วเพื่อนสนิทเขาจะไม่ทะเลาะกันหรอคะเนี่ย
จริงๆ แล้วคุณมิ้นก็บอกกับเราว่าเท่าที่จำได้ รุ่นพี่ทั้งสองคนเองก็มีปัญหากันใหญ่โตอยู่ช่วงหนึ่ง กว่าจะกลับมาคืนดีกันได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ
ดูแล้วคุณมิ้นน่าจะเฟมัสมากๆเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะความรักมันห้ามกันไม่ได้
แต่เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆค่ะ
มันยังไงคะ
พอการจีบครั้งนี้ รุ่นพี่คนนี้ทั้งซื้อขนมมาฝาก เอาข้าวมาให้ เรียกว่าจีบออฟไลน์แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ และที่น่าประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่กำลังจะขอเป็นแฟนกันค่ะ วันนั้นวันที่ 31 ธันวาคม สิ้นปีพอดีค่ะ รุ่นพี่ชวนคุณมิ้นไปดูพลุริมแม่น้ำน่าน เมื่อเวลาเดินมาถึงเที่ยงคืน 0.00 นาฬิกา ตัวรุ่นพี่ก็หันกระซิบบอกกับคุณมิ้นว่า น้องมิ้นคบกับพี่นะ ท่ามกลางแสงพลุที่สว่างไสวเหมือนในฉากหนังรักโรแมนติกเลยค่ะ
โห แค่ฟังยังรู้สึกอบอุ่นหัวใจเลยค่ะ มันคงเป็นความรู้สึกของคน Gen Y ที่วันนี้ถึงแม้จะโตแล้ว แต่วันนั้นวันที่ยังเป็นเด็กน้อย คงพิเศษมากๆเลยนะคะ
แต่แน่นอนค่ะคุณเหนือว่าความรักก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมคะ หลังจากที่คบกันได้1 ปี ด้วยความที่รุ่นพี่เองก็จบม.6 แล้ว เขาตัดสินใจไม่เรียนต่อมหาลัย ดังนั้นเขาเองก็ต้องยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวออกไปทำงานต่างจังหวัด ส่วนคุณมิ้นเองก็ขึ้นม.6 ต้องเตรียมสอบ Entrance เหมือนกัน เลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ แถมตอนนั้นการสื่อสารก็ไม่ง่ายเลยนะคะ มีแค่การโทรศัพท์คุยกันหรือส่ง SMS ซึ่งต้องเสียเงินข้อความละ3 บาท ในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าแพงมากเลยนะคะ
สมัยนั้นถ้าจะส่งหากันสัก10ข้อความก็น่าจะเทียบเท่ากับราคาข้าวมื้อหนึ่งเลยนะคะ แล้วตัวคุณมิ้นเองก็ยังเป็นนักเรียนอยู่เลย ถ้าเอาเข้าจริงแล้ว
ใช่เลยค่ะ และในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ค่อยๆห่างกันไปค่ะ ด้วยทั้งความยุ่งในการใช้ชีวิตของทั้งคู่ ทำให้ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน ระยะทางที่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณมิ้นพยายามส่งข้อความหาเขา แต่หลายครั้งเขาก็ไม่ตอบกลับ บางทีปล่อยให้รอทั้งวัน คุณมิ้นแค่ต้องการใครสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจค่ะ แต่สิ่งที่เขามอบให้กลับมีแต่ความเงียบงัน คุณมิ้นเองก็ต้องเตรียมสอบสำหรับมหาลัยใช่ไหมคะ การเรียนเองก็เริ่มหนักหน่วงขึ้น จนแทบไม่มีเวลาไปนั่งรอข้อความจากเขาอีก และการที่เขาติดเพื่อนจนลืมให้เวลาและความใส่ใจ ทำให้คุณมินรู้สึกว่าเหมือนตัวเองหายไปจากวงโคจรของกันและกัน ความรักที่เคยมีมันเริ่มจางหายไปทีละน้อย จนทุกอย่างเริ่มดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้ แล้วในที่สุดคุณมินก็ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น โดยที่ยังไม่ได้บอกเลิกเขาอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่ารุ่นพี่จะพยายามติดต่อกลับมาหลังจากที่รู้ว่าคุณมิ้นมีคนคุยใหม่ แต่คุณมิ้นคิดว่ากลับมาครั้งนี้คงไม่ทันแล้ว
บทเรียนสำคัญจากการที่ได้ฟังเรื่องราวรักครั้งแรกของคุณมิ้นแล้วรู้สึกว่า เราควรที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ การคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้น คือทางออกมากกว่าการหนีปัญหา หรือถ้าหากคิดว่าความรักครั้งนี้ไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วก็ควรจบความสัมพันธ์ลงไปเป็น stage จะดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณมิ้นยังได้เล่าถึงช่วงหนึ่งในตอนที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่าเขาติดเพื่อนและไม่ค่อยมีเวลาให้ใช่ไหมคะ จนเธอเริ่มไม่พอใจและตัดสินใจที่จะห่างจากเขาโดยไม่พูดอะไรกันเลย ตอนนั้นเนี่ยแทนที่จะนั่งคุยกันถึงปัญหา เธอกลับเลือกที่จะเงียบและไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองกับเขา ทั้งๆที่เธอก็อยากให้เขารู้ว่าเธอรู้สึกยังไง
บทเรียนจากรักครั้งแรกที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันก็ในเรื่องของการ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ก็คือโตขึ้นก็ทำให้เราได้รู้ว่า เราต้องมีเหตุผล แล้วก็นึกถึงใจเขาใจเรา แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของกันและกันให้มากๆ เวลางอน เวลาโกรธกัน เราจะไม่ทิ้งให้มันข้ามวัน เราจะแบบมานั่งคุยกันเลยว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็ มาหาทางช่วยกันแก้ไขปัญหา มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันไม่กลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรก็คุยกันทุกเรื่องใช้เหตุผลให้มากๆ ถึงแม้ว่ามันจะแบบขัดใจเรา แต่เราก็ต้องเข้าใจว่า มันจะทำให้ชีวิตคู่ไม่มีปัญหา เราก็ต้องแบบ ยอมที่จะแบบ ทำ
มองย้อนกลับไปความรักของพี่ๆ Gen Y มันมีความพิเศษที่เรารู้สึกว่าในยุคนี้เราอาจจะมองข้ามไป ความรักในยุคนั้นไม่ต้องการความซับซ้อน แค่การให้ความสำคัญและมีความพยายามที่จะอยู่ด้วยกัน มันทำให้เราเห็นว่า บางครั้งความรักก็ไม่ต้องการอะไรไปมากมาย ขอเพียงแค่ความตั้งใจ การที่ทั้งสองพยายามจะปรับตัวเข้าหากัน แม้จะมีข้อจำกัดทางการเรียน การงาน หรือการสื่อสาร ถ้าหากเรามีการปรับตัวเข้าหากัน ทำให้เราเห็นว่าทั้งคู่นั้นอยากจะเดินไปต่อด้วยกัน ส่วนตัวคิดว่าคุณมิ้นเองก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักในวัยรุ่นไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องความรู้สึกดีหรือความโรแมนติกอย่างเดียว แต่เป็นการใช้เหตุผลในการจัดการความสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ การไม่ปล่อยให้ปัญหาค้างคา หรือการหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลคือสิ่งที่ทำให้ความรักยืนยาว และทำให้เราเข้าใจความหมายของการเติบโตไปด้วยกันในทุกๆด้าน ความรักมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปตามเวลา แต่ต้องการการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้น ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคหรือความยุ่งเหยิงในชีวิต สุดท้ายแล้วความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกัน แต่คือการที่เราทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะดูแลและรักษาความสัมพันธ์นั้นให้ดีในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักครั้งแรกในแบบของคุณมิ้นที่ได้รับบทเรียนว่าบางทีความรักไม่ได้ต้องการอะไรยิ่งใหญ่ เพียงต้องการแค่ความเข้าใจและการเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเรามีความตั้งใจความรักนั้นจะยั่งยืนไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ฟังจบแล้วคิดถึงความรักในยุคก่อนๆนะ มันคลาสสิกและเต็มไปด้วยความจริงใจมากเลยทีเดียว และสุดท้ายก็ต้องกลับมามองที่หัวใจของความสัมพันธ์อีกครั้งว่า อันที่จริงแล้วมันคือการเติบโตไปพร้อมกันไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกดี แต่เป็นการที่จะเรียนรู้และอยู่ข้างกันตลอดไปค่ะ และทั้งหมดนี้คือ รักครั้งแรก รักเรายังไม่จบ เธอก็ไปคบกับคนใหม่
คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Podcast หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together พบกันใหม่ใน episode 24 ที่จะพาคุณไปฟังเรื่องราวของพี่ๆ Gen Y ที่ยุคโน้นยังไม่มีโซเชียลมีเดีย เขาจีบกันยังไงอีกบ้าง นอกจากในตอนของเราที่ใช้ SMS ยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกค่ะ ติดตามฟังกันได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรกที่จบไปสอนให้ใจได้เติบโต
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน